สวัสดีนะคะ นักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ สัปดาห์นี้พบกับครูเกตมณีในวิชาสุขศึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยที่ 3 นะคะ ในเรื่องของนะคะ คุณค่าของครอบครัวและเพื่อน คุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของผังนะคะ สาระการเรียนรู้ เราจะเรียนในเรื่องคุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนะคะ เรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาดูในด้านของครอบครัวก่อนนะคะ ในครอบครัวเราจะเรียนในเรื่องของครอบครัวและลักษณะที่ดีของครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือลักษณะของครอบครัวที่ดีนะคะ ต่อไปก็คุณลักษณะของสมาชิกที่ดีในครอบครัวนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี แล้วก็การดูแลรักษาสุขภาพจิตและใจของสมาชิกในครอบครัวด้วย ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูในคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ ดูเรื่องอะไรบ้าง ดูเรื่องของความสำคัญของเพื่อนนะคะ ลักษณะของเพื่อนที่ดี แล้วก็วิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของครอบครัวและลักษณะของครอบครัวที่ดีกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ ครอบครัวนะคะ ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงาน ทางสายเลือด ทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และพ่อแม่บุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนะคะ สมาชิกในครอบครัวจะต้องประกอบด้วย เราก็มาดูในเรื่องลักษณะของครอบครัวนะคะ คำว่าครอบครัวนะคะ นักเรียนเห็นโดยทั่วไปในสังคมไทยก็จะมีพ่อมีแม่มีลูกพี่น้อง หรืออาจจะมีปู่ย่าตายาย ร่วมอาศัยอยู่กับเรานะคะ ซึ่งสังคมไทยเนี่ยสามารถแบ่งครอบครัวออกได้หลายลักษณะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของครอบครัว ของแต่ละครอบครัวนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไรกันบ้าง ลักษณะของครอบครัวลักษณะที่1ก็คือครอบครัวเดี่ยวนะคะ เป็นกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกัน มีความผูกพันกันนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ มีสมาชิกนะคะ ประกอบไปด้วยพ่อแม่ พี่หรือน้องแล้วก็ตัวเรา นี่คือลักษณะง่ายๆของครอบครัวเดี่ยว ให้นักเรียนจำง่ายๆนะคะ ครอบครัวเดี่ยวนะคะ มีพ่อแม่เรา มีตัวเรา ถ้าเราไม่มีพี่น้อง มีตัวเราก็เรียกว่าครอบครัวเดี่ยวเหมือนกัน แต่ถ้ามีพ่อแม่เรา มีเราแล้วก็มีพี่เรา นั่นก็เรียกว่าครอบครัวเดี่ยวนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นลักษณะของครอบครัวเดี่ยวนะคะ มีพ่อแม่นะคะ มีพี่มีน้องเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือรูปตัวอย่างนะคะ ของลักษณะของครอบครัวเดี่ยวนะคะ ค่ะสำหรับครอบครัวลักษณะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวขยายนะคะ ครอบครัวขยายเนี่ยก็คือกลุ่มคนนะคะ เป็นหลายคนเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นเรามีครอบครัวอยู่ คุณพ่อคุณแม่มีตัวเรามีพี่น้องเรานะคะ แล้วก็อาจจะมีญาติเข้ามาอยู่ร่วมในครอบครัวเดียวกันด้วย เช่น คุณปู่คุณย่าก็อาจอยู่ในครอบครัวของเราด้วย คุณตาคุณยายอาจจะอาศัยอยู่ในครอบครัวของเราด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คือลักษณะของครอบครัวขยายนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวเนี่ยก็คือลักษณะแต่2คนขึ้นไป หมายถึงว่าครอบครัวนั้นนะคะ มีคุณพ่อเป็นคนเดียว เพียงคนเดียวที่หาเลี้ยงดูแลครอบครัวนะคะ หรือบางครอบครัวอาจจะมีแค่คุณแม่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่หาเลี้ยงครอบครัวนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะนะคะ ของครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนะคะ ดังรูปนะคะ นักเรียนก็จะสามารถ เห็นได้ว่าลักษณะของครอบครัวเดี่ยวนะคะ บางครอบครัวก็มีคุณพ่อเลี้ยงดูบุตรหลานเพียงคนเดียวนะคะ บางครอบครัวก็มีคุณแม่เลี้ยงดูบุตรหลานเพียงคนเดียวนั่นคือลักษณะของครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็มาดูครอบครัวข้ามรุ่น ครอบครัวข้ามรุ่นเป็นยังไงนะคะ ครอบครัวข้ามรุ่นก็คือบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปอาศัยในครอบครัวนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ บางครอบครัวพ่อแม่นักเรียนอาจไปทำงานต่างจังหวัด แล้ว ให้เรานะคะมาอยู่กับคุณตาคุณยายหรือกับคุณปู่คุณย่านะคะ นี่คือลักษณะง่ายๆของครอบครัว แบบ ข้ามรุ่นนั่นเองนะคะ ก็คือคุณปู่คุณย่าเป็นคนดูแลเรา คุณตาคุณยายเป็นคนดูแลเรานั่นเองนะคะ พ่อแม่อาจจะไปทำงานต่างจังหวัด หรือบางครอบครัวพ่อแม่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็ให้เรามาอยู่ในความอุปการะคุณของคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของครอบครัวไทย4แบบไปแล้วนะคะ มีครอบครัวอะไรจำได้ไหม ครอบครัว เดี่ยว ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว ครอบครัวขยาย และก็ครอบครัวข้ามรุ่นนะคะ ต่อมาเราก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของครอบครัวที่ดีนะคะ ครอบครัวที่ดีสมาชิกควรมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ และมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจสมาชิกของครอบครัวเนี่ยสามารถทำให้ครอบครัวของตนเอง เป็นครอบครัวที่ดีและมีความสุขได้ควรปฏิบัติดังนี้ เราก็มาดูลักษณะของครอบครัวที่ดีมีอะไรบ้างนะคะ 1นะคะ มีความรักและห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ ทุกคนต้องมีความรักและความห่วงใยกันดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ของกันและกันให้ดีนะคะ ลักษณะที่ดีของครอบครัวในข้อที่2นะคะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทุกคนสามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย ไม่มีเรื่องปกปิดกันนะคะ และก็รู้จักรับฟังความคิดเห็นของกันและกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลักษณะที่ดีของครอบครัวในข้อที่3นะคะเห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวมากกว่าประโยชน์ของส่วนตนนะคะทุกคนต้องมี ความเสียสละนะคะไม่เห็นแก่ตัวพร้อมที่จะเป็นผู้ให้และผู้รับในเวลาเดียวกันนะคะเราสามารถทำประโยชน์ให้ครอบครัวได้นะคะเช่นช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ล้างจานรดน้ำต้นไม้อย่างนี้นะคะหรือว่างานบ้านเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถช่วยผู้ปกครองได้เราก็ช่วยกันนะคะ ลักษณะ ครอบครัวที่ดีข้อต่อไปนะคะก็คือมีความซื่อสัตย์และไว้วางใจกันนะคะทุกคนควรยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเมื่อมีข้อขัดแย้งกันขนาดอยู่นอกบ้านไม่ควรถกเถียงหรือทะเลาะต่อหน้าคนอื่นควรกลับมาตัดสินปัญหาที่บ้านของตนเองนะคะเมื่อทำความผิดนะคะก็ควรพูดความจริงไม่โกหกนะคะรู้จักยอมรับผิดนะคะและให้อภัยแก่ผู้ที่กระทำผิดด้วยนะคะจึงจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะ ลักษณะต่อมานะคะก็คือทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอนะคะทุกคนควรมีเวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเช่นพูดคุยกันรับประทานอาหารร่วมกันนะคะช่วยกันทำงานบ้านนะคะ การที่สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัวนั่นเอง เมื่อสักครู่นะคะเราได้เรียนรู้ของลักษณะครอบครัวที่ดีแล้วนะคะต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของคุณลักษณะของสมาชิกที่ดีบ้างมีครอบครัวที่ดีแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกภายในครอบครัวด้วยค่ะ นะคะการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวทำอย่างไรบ้างนะคะการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีนะคะในข้อแรกเลยนะคะการที่ครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวที่ดีหรือครอบครัวที่สมบูรณ์นั้นนะคะจะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคนในครอบครัวเลยนะคะดังนั้นทุกคนควรปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวดังนี้ 1นะคะเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือผู้ที่อาวุโสที่อยู่ในบ้านนะคะ2นะคะช่วยทำงานบ้านเช่นช่วยดูแลน้องช่วยล้างจานช่วยกวาดบ้านอย่างนี้นะคะเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะคะ3นะคะ เราจะต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและมีความขยันหมั่นเพียรส่วนข้อ4นะคะช่วยครอบครัวประหยัดนะคะค่าใช้จ่ายและรู้จักประหยัดอดออมใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาพอเพียงด้วย ส่วนข้อต่อไปนะคะข้อ5นะคะก็ มีความซื่อสัตย์เช่นไม่พูดโกหกไม่ลักขโมยเงินของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ6นะคะพูดจาไพเราะสุภาพอ่อนโยนนะคะ7นะคะปฏิบัติตนตามหลักคำสอนหรือแนวทางที่ตนหรือครอบครัวยึดถือนะคะนี่ก็คือลักษณะการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูเรื่องของการดูแลสุขภาพกายและจิตใจของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ครอบครัวที่ดีนะคะ ที่มีความสุขสมาชิกควรจะต้อง ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของบุคคลในครอบครัวด้วยการปฏิบัติดังนี้ 1นะคะ ดูแลเอาใจใส่ และให้กำลังใจกันนะคะ สมาชิกในครอบครัวต้องช่วยกันดูแลเอาใจใส่ในเรื่องการเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ให้ทุกคนในครอบครัว เลือกการศึกษาเล่าเรียนให้กับบุตรหลาน ค่าใช้จ่ายในครอบครัว การเดินทาง การไปทำงานหรือการไปโรงเรียนสมาชิก นะคะ ของครอบครัวนะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่ทุกเรื่องเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมภายในบ้านนะคะ แล้วก็บริเวณบ้านนะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ ในบริเวณบ้านเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่นะคะ และไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์พาหะนำโรค ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่3นะคะ ดูแลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวไม่ให้เจ็บป่วยนะคะ ได้ง่ายนะคะ การดูแลสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ทำได้ด้วยการชักชวนกันไปออกกำลังกายบ้าง ไปเที่ยวพักผ่อนบ้างในวันหยุดนะคะ เพราะการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วจะทำให้ครอบครัวสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะ ได้อย่างราบรื่น ไม่บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงหรืองดเว้นจากสารเสพติดนะคะ หมายถึงสิ่งต่างๆนะคะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะทำให้มีความต้องการเพิ่มขึ้นนะคะ สารเสพติดโดยเฉพาะบุหรี่และเหล้านี่ค่ะ อย่าเข้าใกล้เลยนะคะ วันนี้เราก็ดูในเรื่องของสรุปนะคะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีนะคะ ของครอบครัวนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะจะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขนะคะ รวมทั้งการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองและทุกคนในครอบครัวนะคะ จะทำให้ครอบครัวมีสุขภาพที่ดีทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ เรื่องนี้นะคะ ค่ะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องแรกกันเลยนะคะ ความสำคัญของเพื่อนและความเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนหมายถึงคนที่เรารู้จักสนิทสนมนะคะ คุ้นเคยด้วย อาจมีอายุเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะคะ และเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศกันก็ได้นะคะ เพื่อนจะร่วมเรียนด้วยกัน เล่นด้วยกัน และทำกิจกรรมต่างๆ ไปด้วยกันกับเรานะคะ ค่ะทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคะ เพื่อนมีความสำคัญนะคะมาก เพราะเราไม่อาจอยู่คนเดียวได้นะคะ เราจึงต้องมีเพื่อนและต้องรู้จักคบเพื่อนที่ดีด้วยนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็มารู้จักลักษณะของเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะของเพื่อนที่ดีหนึ่งนะคะ มีความรักและความหวังดี ต่อกันอย่างจริงใจไม่โกหกไม่หลอกลวงกันนะคะ 2นะคะ ไม่ชักชวนกันทำในสิ่งที่ผิดหรือสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ เช่น ชวนกันหนีโรงเรียน ทดลองสูบบุหรี่ หรือดื่มของมึนเมานะคะ ข้อต่อไปของลักษณะเพื่อนที่ดีนะคะ 3นะคะ มีน้ำใจรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ 4 พูดจาสุภาพนะคะ ไม่พูดหยาบคายกับเพื่อนนะคะ และ 5 นะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แบ่งปันขนมให้เพื่อนบ้างนะคะ ให้เพื่อนยืมอุปกรณ์การเรียนบ้างอย่างนี้เป็นต้น นี่คือลักษณะที่ดีของเพื่อน ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะคะ ควรทำอย่างไรบ้างนะคะ 1 เราควรพูดจาไพเราะและแสดงกิริยาที่สุภาพอ่อนโยนกับเพื่อนนะคะ 2 เราไม่ควรเล่นรุนแรงหรือรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่า และก็รู้จักการให้อภัย รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยในการเล่นกีฬาด้วยนะคะ ข้อต่อมานะคะ เราควรนะคะ มีน้ำใจให้ความช่วยเหลือเพื่อนนะคะ เท่าที่เราสามารถจะช่วยทำได้นะคะ และต้องเป็นการช่วยเหลือที่ถูกต้องด้วย เช่น ช่วยอธิบายบทเรียนที่เพื่อนไม่เข้าใจ ไม่ใช่ให้เพื่อนลอกการบ้านนะ ข้อ 4 นะคะ เราควรมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักการให้และการแบ่งปันให้เพื่อนนะคะ ข้อ 5 ให้ความช่วยเหลือดูแลเมื่อเพื่อนบาดเจ็บหรือเกิดอาการเจ็บป่วยนะคะ ข้อ 6 นะคะ รู้จักการให้อภัยผู้อื่น ไม่โกรธเคืองหรือไม่คิดแค้นนะคะ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างนะคะ การอธิบายบทเรียนให้เพื่อนฟังนะคะ ช่วยให้มีสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการแบ่งปันอุปกรณ์การเรียนให้เพื่อนบ้างนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี และอยู่ร่วมกับเพื่อนๆอย่างมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของวิชาสุขศึกษาในสายชั้นป.4 นะคะ คุณครูก็ได้สอนเรื่องการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว ลักษณะของครอบครัว รวมทั้งการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน ลักษณะของเพื่อนที่ดี และการปฏิบัติตน ต่อเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไรนะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ ศึกษาจากคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ และก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูเกตมณีมีไว้ให้ทำด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะ